สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะสาวสนาโวเวเจ้าเ,เพื่อนๆสนันไปได้ทําคลิปมานานมากเลยเนาะน่าจะประมาณสองอาทิตย์น่าจะได้นะคะเนาะอันมันก็มีหลายเรื่องในชีวิตพันเข้ามาเนาะเ,นเพื่อนก็เลยไปได้ทําคลิปนะคะวันนี้อันตำตำส้มนะคะเน้นอันเน้นใส่กุ้งนะเจา้าแล้วก็อันเส้นหน่อยเดียวไมค่ะได้ใส่เส้นนะเดวคะ่ะนะคะมากินด้วยกันเจ้า แซ่บจบเบื่อนอมัมหนหงอยเส้นหมีจ่จ้าลวกเส้นหมี่แล้วก็เอาอันก็เชิมเกียวแล้วก็เข้าไป จัดหนัก้วค่ะวันนี้ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะคะนอร์เวย์อากาศเย็นอากาศอยู่ที่อสองสามองศา มีปลาแซลมันเหลืออยู่สองตอน้งเนเสนอก็เลยใส่เข้าไปด้วยโควิดที่เมืองไทยเป็นไงมั่งคะแต่แซนดก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะคะโควิดที่เมืองไทยกุ้ง อันนี้เอาไปลวกก่อนนะคะสอนรัาไปลวกใส่น้เกลือใส่เกลือหน่อยตอนเราไปลวกนะ <c oughs> ใส่เส้นน้อยเดียวค่ะ <c oughs> นั้นเครื่องมาได้นั้นเส้น ันมข้านมเส้นค่ะขนมเจนหมดอาซีเมนท์ุกอ่หมูยอตัวสามหมัวตัว ไม่ได้กินเมื่อไหร่ล่ะทุกส้มเผ็ดต้องเผ็ดนะคะเนาะลุกลังคนตั้งหลังใส่เสือ้อ ปลาแซลมอนเหลือหน่อยเผ็ดย่อใส่พริกแคกมันร์ไหมคะพริกแห้งแคกเผ็ดขนาดเลยอ่ะใช้มือเนาะ เขาบอกเลยชุดยอดกุ้งกุ้งมันลดราคานะคะเนี่ยรววก่อน ถ้าบดลวกก็ได้นะคะอืมอืมผมแต่ต้องไปแจน้ำโซดาวันนี้มันมีน้ำโซดาอะไรอันมันจะลวกเส้นนมี้นี่ก็เข้ากันขนาดเลยนะคะเนานะใส่กระเทียมเจียวให้หน่อย อาสารสีขาวลำเดียวนะคันเนี่ยเป็นอาหารมื้อเย็นไปเลยกินคนเดียวใจมือ <c oughs> เน้นกงเส้นน้อยเดียวบางคนก็ชอบเส้นนักเนาะหมูจอใส่ไปเจอหน่อยโควิดที่หน้าเว่ยครับอืม เริ่มดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ยังมียอดติดอยู่ประมาณร้อยร้อยคนนะคะต่อวันหนึ่งนะร้อยกว่าคน,นะคะ่ะส่าเยอะนะคะโอ้สาอเหนือนี่กัวคราดไปทั้งดอกอะ่ะสามแบต เข้าบ้านปุ๊บอัน,นแรกคือเข้าอน้ำก่อนเลยล้าง,ง,งมือเขาผมเขาต้องดูแลตัวเองนะเพื่อใช่ไหมคะ,ตแ,ตแ,มคะแต่เราออนไวรุ่นที่นี่ความไม่กลัวกันอะ ช่วงคริสต์มาสนี่นะคะก่อนคริสต์มาสหลวงแจ้งมาว่าสามารถรวมตัวกันได้อีกน,นะนนตามบ้านนี่หรอกไปงานเฟสงานอย่างนงี้นะคะงานเลี้ยง ตอนที่สมาร์ทเนี่ยได้ไม่เกินคนที่มาเยี่ยมนี่นะคะสิบคนสองครั้งเนสองครั้งช่วงเดือนอันธันวานี้นะคะโอ้โหเผ็ดทำส้มนี่นะ บบเพ็ดกับแบบรำเนาะเผ็ดเกินกับอันแสบต้องสาวเหนือว่าวันนี้สาวเหนือจะมีอัน,อนบอกข่าวของเพื่อนๆนะคะเนาะบอกต่อยแต่ผมจะบอกข่าวแล้วก่อนเลยนะคะสาวเหนือเป็ดเมืองไทยเนาะบางครั้งก็ซื้อครีมของอัน ใจบางครั้งที่ทุกครั้งนะคะที่กลับเมืองไทยอะจะซื้อครีมของเซวาไม่ใช่จริงๆอะครีมของเซวามันก็แพงเหมือนกันนะคะเนาะสาวเนี่ใจเซวาอยู่น่าจะประมาณสามปีแต่รู้สึกว่าเฉยๆหน้าก็ยังเป็นรูปขุนพลอยู่นะคะอ๋อเผ็ด แต่มีวันหนึ่งสนั้สนใจเปลี่ยนครีมเพราะว่ามันได้ไปมัองไทยเนาะโควิดครีมนี้สนุนใจนะคะเพื่อนตัวนี้นะเจ้า N07 นี่นะไม่เห็นกัรคะ N07 เจนะคะตัวนี้นะคะ มันดีมากเลยละกอตอนนี้สาวเหนือใจนะคะราคามันก็ไม่เจ๊แพงนะคะตอนนั้นที่สาวเหนือซื้ออยู่ที่ประมาณว้าเพชอยู่ที่ประมาณอันนี้มันเป็นไนท์ครีมนะคะเพื่อนๆครีมตัวนี้นะใจแล้วเนะี่ยรู้สึกว่าแนมันลื่นขนาดเลยอะครีมตัวนี้โคตรลื่นเลยละก็มันซึมซับวยไว,ไวมากครีมตัวนี้เนะี่ย ซอนเนอจะเป็นคนที่มีสภาพหน้าที่แบบว่าอตอนตื่นเช้านะคะมันจะมันตรงทีโซนนี่เนาะมันจะมันๆน,นะคะแต่ใจตัวนี้ยตื่นมาตอนเช้าอะ่ะหน้าดีขนาดเลยหน้าลื่นมากเลยอะ่ะอันเนี้ยเสนอว่าโคตรด,ดีขนาดเลยคิมตัวนี้นะเสนอใจคิมมันน้าขนาดเลยหลายยี่ห้อมันเบื่อนแต่คิมตัวเนี้ยรู้สึกใช้แล้วเออราคาก็ ค่อนข้างไม่แพงนะคะตอนนี้สเสนอซื้อมันลดราคานะคะมันอยู่ที่แค่เจ็อบาทนะคิมตัวเนี้มันดีมากเลยเสนรว่ามันดีมากนะคะพอสนรจใจตัวนี้ไปได้สักพักเนาะก็เริ่มรู้สึกดีก็เลยกลับไปหาที่ช็อปถามช็อปว่าเนี่ยยาไวเราเนี่ยแหละไวเลขสี่นะคะสี่บวกเนาะ,ะเราต้องใช้เซรั่มตัวไหนดีมันมันเกิดแล้วอื่อสนใจนะคะ มันอีว่าโทษทีพนักงานขายเนาะเขาบอกว่าเซรั่มตัวนี้นะคะเหมาะสําหรับผู้หญิงเลข4บัวนี่เนาะเสนอกระจายสองตัวนี้นะคะเซรั่มตัวนี้นะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนะคะอันนี้มันเป็นอันเทสเตอร์มันเนาะเป็นตัวทดลองมันเนาะเสนออันขอเปิ้ดมาใจก่อนเนาะเปิ้ดมาหึ้งมาอยู่สามสองเออพอตอนกลางคืนเนี่ยอาบน้ำเสร็จั่มหนึ่งคะเสนอใช้เซรั่มก่อนเนาะ เซรั่มเสร็จปุ๊บก็ตามด้วครีมตัวนี้นะใช้แค่2ตัวนี้เองแต่ก่อนที่ใช้ครีมหลายตัวมากทั้งเซรั่มทั้งไนท์ครีมทั้งบำรุงทั้งอีมนหปะเยอะมากแต่มาเจอสองตัวนี้บวกกันนะคะเพื่อนเซรั่มกับไนท์ครีมนี่นะมันโคตรดีมากเลยดีมากๆเลยเพื่อนลองลองลองใช้ดูกันนะคะลองไปซื้อใช้ดู ที่บ้านเราก็มีนะคะในห้างโนสัน,นเห็นมีอยู่นะคะไอครีมตัวนี้นะคะหรือว่าตุ๊ีตเชีงใหม่มันจะมีขายพวกชียงใหม่ไดเล็กเอง้ะคะมีขายอยู่นะเห็นว่ามีขายอยู่พเพื่อนๆลองดูนะคะแต่ตัวเนี้มันเป็นน้ำครีมเนาะสนับกรใช้เป็นเดย์ครีมนะคะลื่นแน่นี่นะลื่นขนาดเลยพเพื่อนๆลองใช้ดูนะคะวันนี้สนับกรฝากไว้ที่ก่อนนะคะเพื่อนวาว่า อิ่มแล้วเนาะแล้วก็กินม,มาไหวแล้วอิ่มแล้วค่ะยังไรก็ฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามสาหนัอตัวนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายยบา